โอเคฮะก็สวัสดีฮัลโหลทุกคนด้วยฮะก็สวัสดีฮะก็ ในที่สุดก็อยู่ถึงบัวคันและชื่อ story แล้วฮะก็ก็ยังดีนะฮะที่ อยู่รอดถึงทุกวันนี้นะฮะก็ยอด sub ถึงเก้าร้อยได้ก็ไม่รู้นะฮะเร็วดีนะฮะเอาละ สำหรับวันนี้นั้นก็เรียกได้ว่า Relation Story นั้นก็จะเป็นหนึ่งในลูกสาวของเมียนั่นก็ได้ ลูกสาวที่น่ารักของเราเองก็คือ Haruka เอง ลูกสาวคนนี้นั้นก็เรียกว่าพิเศษกับคนอื่นนิดหน่อยนะเพราะว่า คนนี้น่ะเขาแบบว่า ถ้าเราแบบไม่ดูแลเขาดีแล้วก็ เขาอาจจะไปบึ้มบ้านคนก็ได้นะแต่ว่าถ้าเราคุยดีแล้วก็ บางที Haruka ก็จะเป็นเด็กน่ารักคนหนึ่งที่จะปลูกต้นไม้ให้เรานะ เอาล่ะงั้นก็ถ้าไม่เสียเวลาก็เอาเลย ตอนที่หนึ่งกดผิด โอ้ Haruka ยิ้มน่ารักมากเลยล่ะ มามาแล้วเหรอคะ ขอบคุณที่มาหากันนะคะ พอดีว่า ฉันจะตั้งระเบิดไว้ที่นี่นะคะ แต่ก็กังวลว่ามันจะเล็กไป ก็เลยอยากได้ความเห็นจากคุณครู ฮะ ฮะ เออคุณครูคะ ว่าไง Haruka เออ คือคือคุณครู ทำไมทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะคะ คะ ว่าไงนะคะ ฉันฉันฉันเรียกคุณครูมาเหรอคะ ฉันเนี่ยนะ ข้อความเหรอคะ เออ คือคือ ขอโทษค่ะฉัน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 ควรฉันควรถูกลงโทษ พอพอดีว่าฉันฉันเอ่อไม่ตั้งใจส่งให้คุณครูหรอกค่ะ ฉันกดฉันกดผิดใช่ค่ะฉันเผลอกดผิดไปทำไงดีเนี่ย แค่กดผิดแท้ๆแต่คุณครูก็ยังมาหาฉันถึงที่นี่ ขอขอโทษนะคะขอขอโทษ ขอโทษนะคะขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษด้วยค่ะขอขอโทษนะคะขอโทษจริงค่ะขอโทษค่ะ ฮะ ว่าว่าไงนะคะ ไม่เป็นไรเหรอคะ สงสัยว่าฉันทำอะไรอยู่ใช่ไหมคะ คือคือว่า เอ่อระเบิด ฉันมาแอบวางวางระเบิดอยู่ค่ะ ระเบิดเหรอ นี่เป็น งานของหน่วยจ้างนะคะ พอดีพรุ่งนี้มีคนที่ฉันต้องรีบเริ่มงานเร็วพรุ่งนี้คนต้องเริ่มงานเร็ว แล้วเป้าหมายของเราก็อยู่ที่นี่ด้วย เราก็เลยจะกะจะให้เป้าหมายมาเหยียบระเบิด แค่นี้ก็หมายก็จะ กลับเร็วขึ้นแล้วล่ะค่ะ บางทีอาจจะขีดไปเลยก็ได้ คะ สงสัยว่าใครสั่งให้เรามาระเบิดได้เหรอคะ ไม่ไม่มีใครสั่งมาหรอกค่ะ ฉันฉันเป็นคน จัดการเองทั้งหมด ฉฉันอยากเช็คว่ามันโอเคไหม ก็เลยเผลอกดส่งข้อความไป ฉันไม่ได้ใจจริงๆนะคะ ขอโทษอีกครั้งนะคะ ขอโทษค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษค่ะ คะ ไม่เป็นไรเหรอคะ แสแสดงว่า คุณครูไม่ได้รำคาญที่ส่งข้อความไปใช่ไหมคะ คะ อยากให้เอาระเบิดทั้งหมดออกเหรอคะ อืม แต่ได้สิคะ ถ้าคุณครูพูดแบบนี้ฉันก็ต้องเอาออก อืมดีมาก ฮารุกะเอาระเบิดทั้งหมดที่ติดตั้งไว้ออก แล้วก็มีนับได้มีเกินกว่าสิบลูก หมดแล้วค่ะ ฮ่า เราไม่ได้ทำตั้งแต่แรกเลย ฮะ อยากรู้ว่านอกจากที่นี่แล้ว ยังมีระเบิดอยู่ที่อื่นด้วยหรือเปล่าล่ะคะ เอ่อ น่าจะมีนะคะ อยอยากรู้ว่าซ่อนอยู่ตรงไหนอย่างนั้นเหรอคะ อืม มีอยู่ในชั้นใต้ดิน โรงยิม สวนสาธารณะ คะ ให้ไปกู้ระเบิดไปทั้งหมดเลยเหรอคะ ค่ะ ก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันไปคนเดียวได้ค่ะ คุณครูไม่ต้องไปไหนมาไหนกับฉันอย่างคนอย่างฉันหรอก ไม่อยากไปกับครูเหรอ ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่มีทาง ไม่เด็ดขาดเลยค่ะ จะ จะไปกับฉันให้ได้เลยเหรอคะ ก็ ก็ได้ค่ะ ถ้าคุณครูอยากไปแล้วก็ จะถ้างั้น ลองกันเลยได้ไหมคะ ไปเลย ฉันเอา ระเบิดลูกอยู่ข้างเสาออกแล้วค่ะ สุดยอดเลย เดดีมากเหรอคะ อะ ไปไหนอะฮารุกะ ฮารุกะรีบจ้ำออกไปเถอะหรือวิ่งหนี ตรงนี้ด้วยค่ะ น่าเสียดายจัง ถ้าประหมาไปเหยียบระเบิดตรงนี้คงได้นอนในห้องห้องพยาบาลเราแย่ ฮะไม่ไม่มีอะไรค่ะ ฉันแค่พูดอะไรคนเดียวนะคะ ไปต่อกันเลยดีกว่านะ คะ ได้ค่ะ เช้าแล้วฮารุกะ กู้ระเบิดตรงนี้ออกมาหมดแล้วค่ะ จะคุณครูคิดว่า ฉันฉันฉันทำอะไรไม่เข้าเรื่องใช่ไหมคะ ทำไมคุณครูต้องออกลำบากมากจนถึงรุ่งสางแบบนี้ ขอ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 โทษนะคะฉันฉันเอาแต่รบกวนคนอื่นอยู่เรื่อยเลย ฉันฉันคิดว่าทำแบบนี้แล้วคนอื่นจะไม่ใจซะอีกค่ะ แต่เล่นตอนกลางคืนก็ดีเหมือนกันนะ คะเธอทำไมถึง เธอทำไมถึงพูดแบบนี้เพื่อฉันล่ะคะ ฉันไม่ต้องกังวลมากไปก็ได้เหรอคะ ฉันไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ เพื่อให้คนอื่นถูกใจเหรอคะ ไม่ไม่หรอกค่ะ ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ก็ไม่มีใครชอบฉันหรอกค่ะ ไม่ไม่ใช่แบบนั้นค่ะไม่ใช่ ถึงไม่ได้จะบอกว่าคุณครูพูดผิดนะคะ ก็ก็แค่ ฉันก็แค่ ไม่เคยได้ยินคำพูดแบบนี้มาก่อน <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณครูช่างเป็น คนที่ดีมากเลยล่ะค่ะ ทั้งยอมเสียเวลามาคุยกับคนอย่างฉัน มาเดินด้วยกัน แถมยังให้คำแนะนำอีก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ถ้าฉันต้องทำอะไรเพื่อคุณครูแล้วก็ ฉันทำได้ทุกอย่าง ทุกอย่าง หืม ฉันทำอะไรได้ทุกอย่างค่ะ ถ้าเป็นการทำเพื่อคุณครู หา <laughs> ฮารุกะโค้งคำนับติดต่อกันหลายครั้งแล้วก็หายไปพร้อมพร้อมกับรอยยิ้มบนหน้า อืม ก็นะ ก็ ถ้าเข้าใจแล้วก็ดีแล้วล่ะฮารุกะนะ โอเคต่อไปสื่อสารผิด คุณครู คุณครูมาจริงๆด้วยสินะคะ ขอบคุณที่มานะคะ ขอบคุณที่ใจดีกับคนอย่างฉันด้วย ที่ฉันส่งข้อความไป ก็เพราะว่าคราวที่แล้วยังไม่ได้ เอ่อ ไม่มีหรอกค่ะคุณครูน่าจะมีเวลาไม่มากฉันไม่ควรพูดเยอะงั้นจะเข้าเรื่องเลยนะคะ ฉันฉันมีของขวัญจะให้นะคะ โอ้ปกติคุณครูให้แต่ของขวัญนักเรียนนะวันนี้นักเรียนจะให้ของขวัญครูแล้วเหรอ ต้นไม้เหรอ ใช่ใช่ค่ะ มันคือกระถางวัชพืช ที่ฉันทำเองทำขึ้นเองค่ะ ช่วยรับไว้ด้วยนะคะ ขอโทษค่ะ พอมาคิดดูอีกทีแล้ว นี่เป็นของขวัญที่ไร้ค่ามากเลย ไม่ควรเรียกว่าของขวัญด้วยซ้ำ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษทีค่ะ ขอโทษค่ะ ฮะ ชอบที่ฉันจัดกระถางได้สวยเหรอคะ พูดจริงเหรอคะ สงสัยว่าทำไมถึงเลือกวัชพืชแทนที่เป็นต้นไม้หรือว่าดอกไม้อื่นน่ะเหรอคะ คือว่า <laughs> งานอดิเรกของฉัน คือการเลี้ยงวัชพืชค่ะ วัชพืชพวกนี้ ทำให้ฉันนึกถึงตัวเอง ทั้งไม่มีประโยชน์ แล้วก็รบกวนคนอื่นอีกด้วย เหมือนคนไร้ค่าที่ชอบชอบโผล่หน้าให้เป็นให้เห็นแบบนั้นนะคะ ฉฉันคิดว่ามันเหมือนกับตัวฉัน พอได้เห็นพวกมัน ฉันก็เลยรู้สึกไม่รู้สึกว่าอยู่อยู่อยู่คนเดียวนะคะ แต่ว่ามันสวยมากเลยนะ ขอ คุณครู พูดอะไรแบบนี้ อูชอบมันความมั่นคงของวัชพืชพวกนี้นะ คุณครู พูดอะไรของเขาน่ะ หรือหรือว่าจะหมายถึงเรา เมื่อกี้คุณครูชมเรางั้นเหรอ ไม่ไม่ใช่หรอกนะอย่าคนโง่เอ้ยคิดว่าคนเดียวอีกแล้ว แต่ว่าแต่ว่า แต่คุณครูกำลังพูดต่อหน้าเรานี่ อย่างนั้นก็แสดงว่า อาจจะชมเราจริงๆก็ได้ กอบแกลบ ฮะ กอบแกบกอบแกบกระดึบกระดึบ นะหนอน มีมีหนอนออกมาจาก ดินในกระถาง ยอมให้ ไม่ได้ ยอมให้ไม่ได้ ใครอนุญาตให้เข้าไป จะเข้าไปอยู่ในนั้นไม่ได้นะคะ นั่นเป็นของขวัญที่ฉันให้อาจารย์นะ ไปยึดที่แบบนั้นได้ยังไง ยกโทษให้ไม่ได้ ฮารุกะ ยกโทษให้ไม่ได้ยกโทษให้ไม่ได้ไม่ยกโทษให้เด็ดขาดยกโทษให้ไม่ได้ยกโทษให้ไม่ได้ไม่ยกโทษให้เด็ดขาด ฮารุกะใจเย็นก่อน จงตายเสียเถอะเจ้าพวกหนอนบ้า อ่ากระถางครู กระถางต้นไม้ครูอ่า เอ้า เฮ้ หน้าเต็มไปด้วยใบหญ้าและดินกระถางต้นไม้ที่ถูกยิง โดนดินปิดตาจนแทบมองไม่เห็นอะไรเลย ค่อยๆเขี่ยดินและใบหญ้าออกจากหน้าก่อน เออ เอ๊ะ พอลืมตาขึ้นมาก็ไม่เห็นฮารุกะแล้ว สิ่งที่หลงเหลืออยู่ยังมีเศษกระถางและหนอนที่ถูกยิงเท่านั้น โถ่ยฮารุกะทำไมถึงทำอย่างนี้ล่ะลูก โถ่ยอย่าอย่าเพิ่งเปิดฉากยิงครูสิ ครูครูก็น่าจะอยู่ได้ได้แบบนั้นนะ